วันนี้เราต้องพูดกันเรื่องวัคซีนของโควิด -19 ซะหน่อยละ ไม่พูดไม่ได้ ข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 อเมริกาได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว 72 ล้านโดสกว่า ให้กับประชากรได้ 48 ล้านคน คิดเป็นแค่ 14.5% ของจำนวนประชากร ก็มีผลดีเกิดขึ้นฮะ ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ต่อวันลดเหลือไม่ถึง 100,000 คนต่อวัน จากเดิมอยู่ที่ 2 และ 3 แสนคนต่อวันสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษฉีดไปแล้วเกือบ 9 ล้านโดสให้ประชากรจำนวน 3,380,000 คนหรือ 12.6% ตอนนี้เนี่ยคนติดเชื้อในอังกฤษเนี่ยที่เคยติดวันละ 5-6 หมื่นคนเหลือแค่หมื่นคน 28 กุมภาพันธ์ 2564 จำนวนติดเชื้อรายใหม่ของอังกฤษเกิดขึ้นเพียง 7,434 คน ถึงขนาดบอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษเผยโรดแมปผ่อนปลนมาตรการล็อกดาวน์อังกฤษ 4 ขั้นตอน และเขาจะปลดล็อกมาตรการทั้งหมดภายในวันที่ 21 มิถุนายน 2564 อิสราเอลเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่ แต่อัตราการฉีดต่อประชากร 100 คนสูงสุดฉีดไปแล้ว 4,660,000 เข็มตั้งแต่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 รัฐบาลอิสราเอลผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์มาแล้ว 3 ครั้ง และอนุมัติระบบพาสปอร์ตวัคซีนที่เรียกว่า Green Badge ตราเขียว ให้บุคคลที่มีหลักฐานการฉีดวัคซีนคุ้มกันเท่านั้นที่จะเข้าสถานที่ต่างๆได้ก็คือว่าอีกหน่อยเนี่ยอิสราเอลคือถ้าไม่มีการฉีดวัคซีนก็จะไม่ได้ตาเขียว ถ้ามีตาเขียวไปไหนมาไหนก็ได้หมด ตาเขียวนี่มีข้อดีข้อเสีย มันเป็นการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างคนฉีดคนไม่ฉีดนิวยอร์กไทมส์รายงานมาว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอิสราเอลพูดเลยใครไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยจะถูกทอดทิ้งไปในที่หลัง ส่วนตัวของผมแล้วนะผมมีความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามกับหลายๆท่าน ผมอายุ 73 แล้วคงจะไม่เข้าข่ายในการฉีดวัคซีนเพราะเขาบอกว่าเกิน 65 ฉีดไม่ได้ <laughs> ข้อแรกผมเนี่ยรักษาตัวผมเองอย่างดี ผมระวังตัวมาก ผมไม่ไปไหนมาไหน ชีวิตที่ผมไม่ไปไหนมาไหนเนี่ยผมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ถ้าผมไปผมจะไปในที่ที่จำเป็นต้องไป วันนั้นผมจะไปซื้อกางเกงขาสั้นกับเสื้อคอกลมที่ยูนิโคลผมไปที่สามย่านมิตรทาวน์พอจอดรถปั๊บผมเดินขึ้นไปเลยใส่หน้ากากเรียบร้อยล้างมือเสร็จแล้วผมมุ่งตรงไปที่ยูนิโคลเลยผมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเอาผมก็ถามบอกว่าเสื้อคอกลมเกงขาสั้นอยู่ที่ไหนพอเขาชี้ปั๊บผมดูผมชอบปั๊บผมห่อกลับผมจ่ายเงินแล้วผมกลับบ้านเลยผมไม่ทำ window shopping ไม่ทำอะไร ผมคิดว่านี่คือพฤติกรรม New Normal จริงๆ ถ้าคุณต้องการรักษาตัวคุณเอง 2 ผมเป็นคนที่เชื่อในภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วผมก็รู้ว่าถ้าเป็นหวัดเจ็บปวดหัวตัวร้อนน้ำมูกไหลทานฟ้าทลายโจร3วันหายประเมินโชคดีที่ผมมีภูมิคุ้มกันสูงอายุ 73 แล้วเพราะผมเคยเล่าให้ท่านฟังแล้วท่านผู้ชมผมไม่เล่าฟังต่อไปก็แล้วกัน สรุปง่ายๆว่าล่าสุดเนี่ยมีวัคซีนตัวใหม่ออกมาของบริษัทจอห์นสัน & จอห์นสันคือว่าฉีดได้เข็มเดียวพอวัคซีนที่ฉีดกันทุกวันนี้ต้องฉีด2เข็มต้องทิ้งระยะห่างประมาณ 28 วัน 30 วัน แต่จอห์นสัน จอห์นสันบอกว่าฉีดแค่เข็มเดียว เขาบอกว่าจอห์นสัน จอห์นสันมีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้ออาการรุนแรงในสหรัฐถึง 85.9% ส่วนในแอฟริกาใต้ 81.7% และก็ในบราซิล 87.6% โดยรวมแล้วเนี่ยวัคซีนจากอาสาสมัคร 39,321 คนในทั่วภูมิภาค วัคซีนจอห์นสันจอห์นสันมีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้ออาการสูงรุนแรงถึง 85.4% ในส่วนตัวผมแล้วเท่าที่ดูข้อมูลเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจในวัคซีนจอห์นสันจอห์นสันมากกว่าทุกๆเจ้า สรุปง่ายๆแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ทุกประเทศกำลังเร่งฉีดวัคซีนเพื่อให้มีผลในการที่จะให้คนติดเชื้อน้อยลง หรือว่าคนที่ติดเชื้อแรงอยู่แล้วพอฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วเนี่ยลดความรุนแรงของเชื้อลงไปจนกระทั่งที่เคยเป็น 100% ก็ลดลงเหลือแค่ 20% ก็เป็นผลดี วัคซีนบางชนิดเท่านั้นที่ป้องกันการติดเชื้อแต่บางชนิดไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อแต่ลดความรุนแรงของอาการเรามาฟังท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเขาบอกว่าประเทศไทยต้องรู้ว่าวัคซีนของแอสตราเซเนกาหลักการฉีดวัคซีนตัวนี้คือเอาไวรัสตัวหนึ่งที่ไม่ก่อให้เกิดโรคในคนและเอาพันธุกรรมของโควิด -19 ที่สร้างโปรตีนที่เขาเรียกว่าสไปค์โปรตีนจนเกิดการแพร่ระบาดเยอะเข้าไปแตะกับไวรัสตัวนี้เข้าสู่ร่างกายซึ่งภูมิคุ้มกันตัวเราเนี่ยจะพบว่าไวรัสตัวนี้เป็นสิ่งแปลกปลอมและจดจำว่านี่คือเชื้อโรคเมื่อจำได้ภูมิคุ้มกันตัวเราก็จะกำจัดไวรัสพวกนี้ดังนั้นตัวนี้จึงมีประสิทธิภาพสูงถึง 90% ทั้งหมดต้องฉีด 2 ครั้งแต่วัคซีนตัวนี้ไม่ได้เอาโควิด -19 มาทำจึงทำให้ราคาไม่แพงไทยตอนนี้ซื้อได้ในราคา5เหรียญสหรัฐต่อ1โดสอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีนี้ก็มีบริษัทอื่นอย่างรัสเซียด้วยแต่เราไม่ได้เอาเข้ามาอาจารย์หมอที่ศิริราชยังพูดต่อนะฮะว่ามีตัวที่ไทยนำเข้าก็คือของจีนเขาเรียกซีโนแวคเขาบอกว่าซีโนแวคเนี่ยเป็นการใช้เทคโนโลยีที่นำเชื้อโควิดและทำให้อ่อนแรงจนไม่สามารถทำอันตรายได้เทคโนโลยีอันนี้เดิมทีเนี่ยราคาสูงเพราะต้องไปจัดการเชื้อให้อ่อนแรงไม่ให้เชื้อแพร่กระจายซึ่งได้ผลประมาณ 50% ที่เพียงพอต่อทำให้เกิดผลภูมิคุ้มกันทำให้เป็นเทคโนโลยีเดียวกับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ซึ่งปลอดภัยมากเพราะรู้จักมานานแล้วหมอยงบอกว่าวัคซีนซีโนแวคใช้วัคซีนเชื้อที่ตายแล้วที่จะฉีดในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้โดยเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างดีโดยป้องกันความรุนแรงของโรคอย่างอาการน้อยที่เรียกว่าเกรด 3 คือป่วยแล้วต้องอยู่ในความดูแลแพทย์แม้จะเป็นผู้ป่วยนอกสามารถป้องกันได้ 78% แต่หากป้องกันการป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลสามารถป้องกันกันได้ 100% แต่ป่วยเล็กน้อยที่เขาเรียกเกรด 2 ติดเชื้อไม่ต้องดูแลทางการแพทย์จะลดลงเหลือ 50% ซึ่งประเทศจีนตอนนี้ขณะนี้ได้ค้นพบวัคซีนแบบเดียวกับจอห์นสันจอห์นสันแล้วก็คือว่าสามารถที่จะฉีดได้แค่เข็มเดียวเหมือนกันจีนก็บอกจีนค้นพบได้แล้วตอนนี้ท่านผู้ชมทั่วโลกเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้ว220 ล้านโดสมีบางประเทศฉีดเข็มแรกครอบคลุมประชากรไปแล้ว 80% เช่นอิสราเอลโรคก็เริ่มลดลงอิสราเอลขึ้นทะเบียนวัคซีนเมื่อ 1 ธันวาคม 63 โดยเริ่มจากผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปก่อนและลงมา 40 ปีจากเด็กนักเรียนจนปัจจุบันให้กับทุกคนที่อายุเกิน 16 ปีทุกวันนี้จำนวนผู้ป่วยในอิสราเอลลดลงและอัตราการเสียชีวิตลดลงอย่างมีนัยสำคัญแสดงว่าการฉีดวัคซีนหมู่มากจะป้องกันโรคได้ดีมันก็เป็นข่าวในลักษณะนี้สรุปง่ายๆว่าวัคซีนเนี่ยมี 2 ประเภทประเภทหนึ่งคือป้องกันการติดเชื้อโรคได้อีกประเภทหนึ่งก็คือลดความรุนแรงของโรคอันนี้ออกมาได้ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เรื่องวัคซีนดร.โรเชล วาเลนสกี้คือใครเธอเป็นผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐที่ชื่อย่อชื่อ CDC ให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรกว่าในขณะนี้ CDC กำลังตรวจสอบจับตาดูตัวเลขการติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในอเมริกาอยู่แม้จะมีการระดมฉีดวัคซีนวันละหลายล้านคนเขาบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อต่อวันราว 70,000 คนสำหรับดร.โรเชลแล้วยังถือว่ายังสูงอยู่ไม่นับรวมกับตัวเลขผู้เสียชีวิตต่อวันยังสูงอยู่วันละ 2,000 คนเขาพูดต่อนะฮะอันนี้เป็นคำพูดที่เขาพูดออกมาแล้วผมอยากให้ท่านผู้ชมฟังให้ดีๆโปรดฟังคำพูดของฉันชัดๆด้วยระดับการติดเชื้อประมาณนี้และการแพร่กระจายของไวรัสกลายพันธุ์ความพยายามของพวกเรากำลังสูญเปล่าคือพูดง่ายๆว่าดร.โรเชลบอกว่าในขณะนี้ที่น่ากลัวกลับกลายเป็นการกลายพันธุ์ของไวรัสนี้ซึ่งเป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงต่อประชาชนและความคืบหน้าของเราปัจจุบันนี้มีเชื้อโรคที่กลายพันธุ์ไปอยู่3สายพันธุ์ที่ได้รับการจับตาเป็นพิเศษ1สายพันธุ์สหราชอาณาจักรอังกฤษสายพันธุ์แห่งแอฟริกาใต้และสายพันธุ์บราซิลซึ่งกระจายได้อย่างรวดเร็วดร.โรเชลพูดนะแล้วผมก็คิดของผมว่าเอ๊ะได้วัคซีนที่มาฉีดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาเนี่ยมันจะรองรับการกลายพันธุ์ได้ไหมไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าในขณะนี้เนี่ยที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าถ้ามีกลายพันธุ์เกิดขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นแล้ววัคซีนที่ผลิตออกมาเนี่ยมันรักษาไม่ได้จะทำยังไงอะโรคต้องหมุนกลับเข้าไปที่เดิมหรือเปล่าตรงนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับผมแล้วเนี่ยผมยังยืนยันและผมขอให้ท่านผู้ชมทุกคนยึดถือตรงนี้เป็นหลักเลยก็คือว่าดูแลตัวเองให้ดีที่สุดคุณจะฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ได้ฉีดวัคซีนวัคซีนมันเข้าไปเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อภูมิคุ้มกันเรามันรู้ว่านี่คือเชื้อโรคแล้วก็ไปจัดการซะคำถามที่มีต่อว่าและภูมิคุ้มกันเราจะสร้างมันได้ยังไงนั่นคือวิธีการที่ท่านลองไปหาผมมีภูมิคุ้มกันผมทานน้ำมันมะพร้าวทุกวันวันละ4ช้อนโต๊ะเป็นเพิ่มการเผาผลาญผมทานอายุวัฒนะซึ่งเป็นยาแพทย์แผนไทยโบราณที่อาจารย์ปานเทพจัดให้ผมทานผมกินง่ายถ่ายคล่องมื้อเย็นผมไม่ทานและผมเป็นคนที่ชอบอบไอร้อนลองทำตามที่ผมบอกสิไม่ต้องมีห้องซาวน่าหรอกเพื่อนผมมีห้องซาวน่ามานานแล้วผมเป็นคนที่ซาวน่าร้อน92องศานะที่ผมตั้งอุณหภูมิไว้ร้อนมากเป็นเวลา 20-30 ปีแล้วไปซื้อไอ้พวกตู้อบที่ทำด้วยพลาสติกที่โผล่คอและโผล่แขนมาอบทุกวันวันละ15นาทีถึง20นาที ออกมาและอาบน้ำเย็นผมเชื่อว่าภูมิคุ้มกันจะเกิดขึ้นอย่างดีแล้วก็พวกเชื้อโรคต่างๆรวมทั้งโควิด -19 ก็จะเข้าหาท่านผู้ชมได้ยากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรายการนี้กำลังจะบอกว่าวัคซีนมีส่วนช่วยได้มากแต่มีอันตรายที่รอเราอยู่แล้วในโลกนี้ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ก็คือว่าสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ออกมาอีก3สายพันธุ์วัคซีนชื่อต่างๆนี้จะรักษาได้ไหมอะไรก็ไม่สำคัญตอนนี้บริษัทเป็นธุรกิจผลิตวัคซีนที่คนร่ำรวยอย่างมหาศาลแล้วโลกทั้งโลกแข่งขันกันขายวัคซีนกันละไฟเซอร์ประกาศมาแล้วว่ายอดรายได้เข้ามา 5-6 แสนล้านบาทแค่ไม่ถึงเดือนท่านผู้ชมแล้วถ้าจะต้องผลิตเพิ่มเพื่อมารักษาวัคซีนโรคโควิดที่กลายพันธุ์อีกพวกนี้จะร่ำรวยขนาดไหนผมถึงบอกว่าถ้าจะต้องการรู้เรื่องการรักษาโดยภูมิปัญญาชาวบ้านหลายประเทศมาดากัสการ์ปฏิเสธวัคซีนเพราะเขามีสมุนไพรในท้องถิ่นที่เขายืนยันได้ว่ารักษาโควิด -19 ได้ปรากฏว่าใครออกมาด่าเขาคนแรกมาฮูองค์กรอนามัยโลกองค์กรอนามัยโลกวันนี้เป็นองค์กรที่น่ากลัวมากเพราะมีผลประโยชน์ผูกพันกับบริษัทผลิตวัคซีนทั้งสิ้นแล้วท่านผู้ชมที่ต้องการรู้ว่าภูมิยาชาวบ้านภูมิยาไทยอะไรบ้างที่พิสูจน์ได้พอสมควรหลายระดับแล้วว่ารักษาโรคนี้ได้อย่ามาดู Facebook เดี๋ยวผมกำลังหาช่องทางเพราะ Facebook เขาห้ามหาช่องทางออกรายการและอธิบายท่านผู้ชมฟังมีหลักฐานพิสูจน์ชัดอีกช่องทางหนึ่งเพื่อที่จะไม่ได้เข้าไปสู่เงื่อนไขที่ Facebook เขาจะบล็อก